ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ที่อยากจะเป็นทหารแล้วก็อยากจะเป็นนายกทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพี่แดงคนดีคนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเล่นแมปที่มีชื่อว่าการจำลองเป็นทหารนะก็ เป็นแมปที่ดีนะโคตรสนุกเลยแม่งยิงกันที่ผายวอดเลยสัตว์ แต่ว่าเซิร์ฟนี้อาจจะไม่ยิงนะเพราะว่ามันมันมีคนเดียวก็ผมไม่แหละนะมาฟาร์มไม่เฉยก็ ผมก็จะมาสอนเล่นกันนะครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งตอนแรกกูก็งงไอ้เหี้ยแบบเข้ามาโอ้ มันก็แบบ tycoon โง่ๆธรรมดาธรรมดาโอ้ไม่ใช่มีแบบยึดฐานยึดธงยึดยึดท่าไอ้ที่ท่าเรือพ่อมึงอะ <laughs> ยึดยึดเอ่อยึดลงน้ำมันตรงนี้ด้วยคือมันมันมีที่ยึดมากหลายหลายที่เลยนะซึ่ง เราก็มาสอนเล่นกันนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเปิดมาแล้วก็จะให้เราซื้อไอ้พวกอ่า ดิวบี้โง่ๆนะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องฝึกยิงปืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามพักนะถ้าพักมึงโดนตายโดนยิงตายนะเออคือห้ามพักเลยนะ ปิ้ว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  เพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย ซึ่งเกมนี้ก็ถ้าเราสร้างไปสักพักนึงก็จะปลดล็อกตรงที่เป็นห้อง เหมือนจะเป็นคลังแสงนะก็จะมีปืนให้เลือกซื้อมากมายเลือกเลือกซื้อพ่อมึงไงไอ้เหี้ย อ่าให้เลือกใช้มากมายเราไม่ต้องซื้อหรอกนะเราเราเราใช้ฟรีนะ ซึ่งก็จะมีชุดเกราะเราใช้ก็มันจะมันจะบวก เอ็กซ์ พี ให้เราด้วยก็ ก็ไม่ช่วยเคลียร์มากหรอกนะ ซึ่งผมก็ยังอัปเกรดได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็ได้พอพอประมาณแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยนะ แต่ก็น่าจะอัพได้เยอะเลยเพราะว่าผมก็ดองเงินไม่โคตรเยอะอยู่ดิ โอ้แปดแปดแสนกว่าบาทแม่งดองเอาไว้ โอเคผมก็จะมาอธิบายเรื่องแผนที่กันต่อเลยนะกันว่าแผนที่ในการยึดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ เอาละฮะซึ่งแผนที่ในเกมนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเป็นวงกลมนะซึ่ง ผมจะอธิบายไปทีละส่วนเลยกันคือ ไอ้ปเป็นแบบตรงนี้คือแบบ มันก็จะเป็นที่เกิดของผู้เล่นนะตรงนี้อ่าเป็นที่เกิดนะ เป็นที่เกิดของผู้เล่น ส่วนไอ้ตรงนี้ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นป้อมปราการซึ่ง เราสามารถยึดได้นะถ้าเรายึดได้ก็เราก็จะได้ตังค์ด้วย พันห้าพันห้า พันห้าบวกสี่ สมมติเรายึดสมมติเราสามารถยึดได้สี่ฐานเลยนะ พันห้าเนี่ยถ้ายึดสี่อันได้ก็จะได้ประมาณ ซึ่งเราก็ได้ตังค์หกพันนะไม่ใช่ประมาณหรอกนะก็หกพันเลยนะถ้ายึดได้สี่ที่อย่างเงี้ย ซึ่งในการยึดเนี่ยคนถามว่าไอพี่มันยึดยังไงต้องไปหาอะไรมายึดเลยหรือเปล่าไม่มันมันมันแค่เดินไปอ่ะเดินไปจิ้มธงอ่ะยืนอยู่เฉยอ่ะก็แหละยึดได้แล้วแค่นั้นจบเลย แค่เดินไปจิ้มไปเฉยก็แหละได้ละ ก็ ไม่ใช่ว่าเรายึดแล้วมันจะถาวรนะคนคนอื่นก็สามารถยึดได้เลยนะแล้วก็เราก็ต้องคอยป้องกันนะถ้าเราต้องการอ่าเก็บเอาไว้เราต้องคอยป้องกันนะ โอเคจุดต่อไปก็เลยเป็นจุดที่สมมติคุณแบบว่าพอมีเรือแล้วก็ขับเรือมายึดที่นี้ มันจะเป็นเหมือนจุดที่แบบเป็นเอ่อ ที่เหมือนเป็นโรงน้ำมันอ่ะเออ ซึ่งมันก็ได้ พันห้าเหมือนกันสี่ที่ พันห้าถ้ารวมนี้ก็แปดที่ พันห้าบวกแปดก็เอ้ยพันห้าคูณแปดก็ หมื่นสองนะ ก็จะได้หมื่นสองทุกๆกี่นาทีไม่รู้แต่มันได้เรื่อยๆนะ ใช่ ซึ่งมันก็เป็นเงินที่เยอะไหมก็เยอะนะ ก็อัพได้หลายอย่างอยู่ก็ใช้ได้นะ ซึ่งในการยึดเนี่ยทุกคนก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าคนบางคนเขาแบบแม่งเขามีเครื่องบินเครื่องบินเจ็ตก็มีนะ เออก็ระวังระวังกันด้วยนะจะจะไปยึดนะ ใช่ ซึ่งเดี๋ยวขอตัดภาพเข้าเกมก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็ไอ้เหี้ยภาพไปตรงกันมึง โอเคแล้วก็กลับเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรายึดธงเนี่ย มันจะจะมีหลอดตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนยศ เป็นยศของเรานะ ซึ่งถ้าเรายิ่งยึดตรงนี้เยอะๆแบบยึดหมดทุกอย่างเลยก็จะไอตรง อี พี เนี่ยมันก็เลยขึ้นเยอะนะ ใช่ ซึ่งมันก็ไม่ช่วยเหี้ยหรอกไอตรงนี้ก็เอาไปหล่อเท่เฉยยศยศข้างบนเอาไปหล่อเท่เฉยซึ่งมันก็ไม่ช่วยอะไรรีบบอกไปนะ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบที่สามารถสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ แบบเป็นพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ซึ่งก็มีการเปิด war อันนี้ก็เป็นการแบบอ่าเป็นค่าหัวใช่ ซึ่งผมมีค่าหัวอยู่สี่พันคือถ้าใครฆ่าผมได้ก็ได้สี่พันไปเลยฟรีๆอะไรอย่างงี้ อ่า แต่ในเซิร์ฟผมไม่มีใครก็เลยไม่มีใครให้ลองแบบ add war add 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 แล้วก็เอ่อลอง war ดู ซึ่งในการประกาศ war เนี่ยเราเราสามารถเห็นชื่อคนที่สมมติเราเป็นประเทศไทยใช่ไหมเราไปเปิดศึกกับเวียดนามอะไรอย่างงี้ อ่า คือเราก็ถ้าเนี่ยมันก็เลยขึ้นตังค์นี้ถ้าเรายึดได้นะ ขึ้น <laughs> มาทำเหี้ยอะไรไม่ใช่ถ้าเราเปิด war เนี่ยเราก็สามารถดูชื่อของศัตรูได้สมมติศัตรูอยู่ฝั่งนู้นอ่าเราก็จะเห็นชื่อเลย ไม่ใช่เราเห็นนะศัตรูก็เห็นเราเหมือนกันใช่คือคือต่างฝ่ายต่างเห็นกันนะนะก็เอาไว้สู้กันนะนะคลิปเอาจริงๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่มันมันในการต่อสู้ เพราะมันมีปืนหลายกระบอกมาไม่มีไม่มี Barrett ด้วยนัดเดียวตายเงี้ยก็ อ่า ก็ไม่มีแล้วนะ ก็ไม่มีแล้ว ใช่ มันไม่มีอะไรแล้ว